การของหลวงพ่อนะคะ ท่านผู้ชมหลายๆท่านก็สอบถามเข้ามานะคะ ท่านผู้ชมคะก็หลายๆท่านนะคะ ก็เป็นห่วงอาการของหลวงพ่อนะคะ วันนี้แอดมินก็ได้มากราบนะคะ หลวงพ่ออาการเป็นยังไงบ้างคะ
คอยยังชั่วแล้วโยมโอ้คอยยังชั่วมีแรงขึ้นหน่อย
ค่ะ
ฉันข้าวได้อะไรได้ทั้งนั้นทุกวันเนี่ย
แล้วแผลล่ะคะหลวงพ่อ
แผลยังไม่หายเลย
แผลยังไม่หายนะคะ
ตัดวันที่สามสิบ เอาได้ออกเอาเล็กออก ที่เขาเย็บ
อ๋อก็คือจะไปอ่าเหมือนกับถอดไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะวันที่สามสิบนะคะ
มันเย็บเหล็กนั่นไม่ใช่เย็บทำได้ธรรมดานั่นนะ
อ๋อเย็บเหล็ก
เหล็กมันยิงแบบอันนั้นนะแบบ
อ๋อ
อ่าปอกปอก ที่แม็กอะไรแม็ก
อ๋อใช้แม็กเย็บอย่างนี้เหรอคะ
โอ้
โอ้ยคงเหล็กทิ่มท้องเนาะ
มันปวดไม่ใช่ไม่ปวดแต่มาสู้
<laughs> หลายๆท่านก็เป็นห่วงหลวงพ่อนะคะ ก็ให้กำลังใจแล้วก็ขอให้หลวงพ่อหายไวๆนะคะ ก็วันนี้แอดมินก็มาติดตามอาการหลวงพ่อให้แล้วนะคะ ท่านผู้ชม ก็กราบขอบพระคุณนะคะ พี่น้องนะคะจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ประเทศพม่าก็ช่วยค่ารักษาพยาบาลหลวงพ่อนะคะ สามพัน แล้วก็คุณพี่ไพบูลย์นะคะ ห้าร้อย แล้วก็ร่วมทำบุญสร้างพระเจดีย์แล้วก็ให้มาเส้นไหว้นะคะ ผีเรือล่มกราบอนุโมทนาสาธุค่ะ แล้วก็ได้มาทำบุญนะคะ อุทิศส่วนกุศลให้ วิญญาณทั้งห้านะคะ ผีเรือล่มนะคะ สาธุสาธุพร้อมกันค่ะ ท่านผู้ชมก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ร่วมทำบุญนะคะ กับวัดเทพชัยมงคลค่ะก็ร่วมสร้างพระเจดีย์ที่ผ่านเข้าบัญชีของทางวัดนะคะ
เจริญพรเจริญพร เจริญพร
สาธุสาธุสาธ
เจริญพรุโยมสาธุสาธุ
ทำบุญร่วมกัน ทำบุญร่วมกัน
นี่ฝันเมื่อวันสงกรานต์ แปะเลยวันนี้
เสียใจเลย
อืม
แปลกเนาะหลวงพ่อ
มันบอก มามาลูบท้องอาตมาหายยังแผลหายยัง
อ๋อมาลูบแผลใช่ไหมคะ
หลวงพ่อสงสารหลวงพี่สงสารหลวงพี่จัง
วันพระใช่ไหมคะที่เขามาแต่หญิงฝันวันโกนและหญิงก็ป่วยวันพระ
เอาวันพระ
ทุกอย่างหญิงว่ามันต้องเกี่ยวเนื่องกันแน่ๆเลย
เขา ไอ้น้องชายเอาอายุเท่าไหร่ เขาว่า เอ้ยเองคิดเอาเองเหรอ หลวงพี่อายุห้าสิบแปด แล้วแต่เองเราคิดอะไรแต่ เออหลวงพี่พี่เองเองคิดดูอะไล่มาเหมือนกัน
อ๋อแต่เขาบอกว่าหลวงพี่อายุห้าสิบแปด
ห้าสิบแปด
ค่ะ
ห้าสิบแปดจริงบอกจริงหลวงพี่ ยกนิ้ว งี้เนาะ
ค่ะ
ยกนิ้วงี้เนาะ เอาสบายยกนิ้วนั้นนะ
ยกเก้าแต่บอกห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดเก้าห้าแปด
ห้าสิบแปดแล้วก็ยกนิ้วเก้าเก้าห้าแปดนะคะ ขอให้รวยค่ะ
เออแล้วก็เมียเขาอะถวายปัด
นี่นี่เราเอา
นะ เมียเขาอะยืนตรงนั้นเลย
อ๋อเมียเขาก็มา
ขึ้นขึ้นมาไม่ได้
ค่ะ
ลูกอยู่
ค่ะ
แล้วก็มาตาแปลกวางแปลก ตื่นมาก็เหนื่อยเหนื่อยเจ็บแผลไม่เจ็บ เหนื่อย
เป็นเหมือนกันค่ะ หญิงก็ฝันผีไล่หญิงเหนื่อยหญิงไม่มีแรงจะเดินเลย
เหนื่อย มันเหนื่อย
เหนื่อยมาก
มาแปลกๆทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้โทรไปบอกพี่ใหญ่ว่าพี่ใหญ่ เหนื่อยมากเลย ก็ เข้าโรงแรมฉัน
ๆหลวงพ่อก็เหนื่อยมากหลังจากที่พี่สแลมาหานะคะ
เหนื่อย เออเหนื่อย
มากเนาะ
ถ้าเป็นสีดำค่ะ
แล้วอะไรนะ แผล อาการเป็นยังไงบ้างคะแผลผ่าตัด
แผลเนี่ย
ไม่ต้องเปิดแล้วค่ะหลวงพ่อ
แต่ก็ยังชั่วแล้ว
ค่อยๆยังชั่วละ
นัดวันที่สามสิบจะเอาไอ้นั่นออกเหล็กออกเหล็ก
มีคนไปส่งไหมล่ะคะ
นี่
อ๋อมีแล้วนะคะถ้าไม่มีเดี๋ยวจะไปส่ง
อืม เออเออมันมีเหล็กออกเขาเย็บเหล็ก
ค่ะ
อืม ตอนนั้นเจ็บหนัก เวลามันเย็นๆอย่างนี้มันเจ็บ
ค่ะ
เวลาร้อนๆไม่เจ็บเท่าไหร่
แล้วอาการ
ห้าม วัน อ้าว ได้ได้เลย
ก็ไม่รบกวนหลวงพ่อเยอะแล้วเนาะ
เออ
ไปทำบุญร่วมกันค่ะ
ครับ
มาพี่เข้ามาเลย
เอาเลยเลย
ฮะ
ถึงละ
มาคนละถือ
เดี๋ยวแป๊บนึง กำลังจะเนี่ยครับ
มาถวายถวายพระพุทธ
โอ้
มีผ้าไหมคะหลวงพ่ออะไรได้
โอ้ลืม
รับ บูไปหยิบให้หลวงพ่อ
โอ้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 
เอาบอกหนุ่มครับ
เออเออ
เอามา
จง
อืมเออนี่นี่
นี่นะนี่นะ เอา
มีน้ำไหมนั้นนะ
เออน้ำ น้ำมีเบาหน่อย
โน่โน่โน่เอามา นี่
นี่ไอ้ที่ขีกแล้วนะ
นี่ นี่ที่ของ
รังเอวเมนังกิโลเมเมสุสเพบุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยธาปิโชติรโส ยธา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควิอันตุอายุวันโนสุขัง ภะลัง โยมหญิงมานี่เอาอาตมาสวดมนต์ให้ เสียเสียเลย
ให้สะดุ้งหน่อย
เขา เขามาเขามาแล้วมาทำอะไรหรอเขามา ทำข่าวเฉยๆช่วยวัดช่วยวา ช่วยรักษาเขาหน่อยเด้อให้เขามีความสุขความเจริญนะ ก็ เป็นเรื่องเด้อไม่อยากจะทำเขาเขาอยากไม่เจ็บไข้ได้ป่วย อืม เด้อ เอาโยมมีความสุขความเจริญมีโชคมีลาภเด้อโยมเด้อ เออไม่ได้ทำเขาให้ดีๆนะโยมเด้ออย่าไปทำเขาด้วยแฟเด้อเออมีโชคมีลาภเขานะ มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองเด้อสาธุเออกุตปะสังฆามีเทว เลขที่ เลขเลขมองไม่เลขอ่ะเลขเขาอ่ะ
แต่ลูกแก้วนี่คืองวด ก่อนสามตัวนะคะงวดที่ผ่านมาก็
เออ อืม
เต็มเต็มห้าสาม สาธุสาธุ อ่าพ่อแม่พี่น้องดูกันก่อนเดี๋ยวยิงจะเอา <laughs> มาลูบแผลแล้วก็มาถามหลวงพ่อว่าอายุเท่าไหร่นะคะก็บอกว่าห้าสิบแปด
อ่ะไกลๆครับ
ยายยายกาตาซัวนะ
ไม่ไม่ใช่ขอยืมลูกแก้ว
ลูกแก้ว
เบา
โอ้สองงวดติดสองงวดติดสามคะ
นี่ตรงในเรือที่อาตมาลุกไปเส้นไหว้เขา
หนี ยิงหนี
อ๋อไปไหว้ตอน
อืม
สองตัว
ดึกเหรอคะ
เออนี่
เห็นห้าแปดอู้ชัดมาก
ชัดชัดเจนเลยไหม
เอามุมไหนคะ
ฮะ
มุมมุมไหนของเรือคะ
นี่ตรงนี้เลยหน้าเรือ
ค่อนข้างชัดนะคะท่านผู้ชมห้าแปด สาธุสาธุ
มาส่งไปส่งไปส่งไป
พี่สแลก็มีคนทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้พี่สแลกับภรรยา
เลขสี่เลขสามอ่ะ
ตอนนั้นอาตมาฝันเขาไปลงไปเส้นไหวเลยบอกเขาสิ
ด้วยนะคะ อ๋อฝันเสร็จก็ลงไปเส้นไหว้ก็เห็นตามนี้เลย
เออ
อู้ตามที่เลขฝันเลยนะคะเนี่ย
อืม
ห้าแปด
ถ้าถ้ามึงแน่จริงมึงให้กูจะจ่าจ่าเลยพูดพูดกูมึงเลย
อ๋อ ก็จริงๆเต็มเต็ม
ลงไป ถ้ามึงจริงมึงไม่แน่จริง ให้กูจ่าจ่าอีกทีสิ
เห็นเลยห้าแปด
ส่งส่งดูเห็นห้าแปดเลย
ตีอะไรคะที่ไปดู
ฮะ
ตีอะไรคะที่ไปดู
เที่ยงคืน
เที่ยงคืน วันพระ
วันพระเที่ยงคืน
วันพระเที่ยงคืนนะ
ไปนั่งไปนั่งเสร็จมันประมาณครึ่งชั่วโมง นั่งเสร็จก็กรวดน้ำให้เขาเสร็จก็ถ้ามันแน่จริงออกมาให้กูเห็นเลยเลขอ่ะ
มุมนี้
เต็มเต็ม
ทำเยอะด้วย
ก็เป็นเลขความฝันนะคะ
อืม
เป็นเลขความฝันนะคะก็พี่สแลนะคะก็ได้มาเยี่ยมหลวงพ่อนะคะตัวสูงใหญ่มากๆค่ะท่านผู้ชมแล้วก็มาจับแผลหลวงพ่อและถามหลวงพ่อว่าอายุเท่าไหร่ แล้วพี่สแลเขาก็บอกว่าอายุห้าสิบแปดนะคะเขาก็ตอบเองแล้วก็ทำมือเก้านิ้วนะคะท่านผู้ชมก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะท่านผู้ชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแอดมินก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆไปด้วยกันค่ะจะได้มาช่วยกันสร้างพระเจดีย์นะคะสร้างบุญใหญ่ที่วัดเทพชัยมงคลบ้านขยองตำบลตาตุมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ค่ะ นะคะก็กำลังจะกลับนะคะสาธุสาธุลูกไม่ได้มาลบหลู่นะคะสิ่งหนึ่งก็คืออยากเป็น สะพานบุญนะคะ ที่จะมาช่วยกันร่วมสร้างพระเจดีย์นะคะอ๋อมองไม่เห็นนี่นะคะ พระเจดีย์ก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ ก็ยังรอผู้ใจบุญทุกๆท่านนะคะ มาร่วมกันสร้างบุญใหญ่ด้วยกัน สร้างพระเจดีย์เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุค่ะ
บรรยากาศ
แอดมินยังไม่หายป่วยนะคะ แต่ทำเพื่อท่านผู้ชมค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ ThaibanTV ค่ะ สามารถเข้าช่องทาง YouTube แล้วก็พิมพ์ ThaibanTV หรือว่าแอดมินหญิงนะคะ ก็จะเจอ นะคะ เจอช่องหรือติดตามหน้าเฟซได้นะคะ เฟซหญิงหาคนน่านนะคะ ท่านผู้ชม แล้วก็เพจชุมชนคนรักบ้านคำไหลมอนค่ะ